ร้านที่สามเราไว้รอตั้งนานแล้ว เดี๋ยวจะลงคลิปพร้อมกันเอ้ย ปุ้ง อุ้ยอุ้ยเกือบตกลงไปน้ำปวดไปแล้วอุ้ยปีนลงมาก่อน เฮ้ยเฮ้ย เยสเอเลียนเยสเอเลียนเฮ้ยดีแกอย่าพึ่งกับฉัน เนี่ยโอ้ยอุ้ยดวงดาวบ้าแกลาฉันทำไมเนี่ยสงสัยน่าจะเป็นระบบย่อยถ้าเกิด เหยื่อก็ไม่ตกลงไปโอ้โอ้เอาโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรสั่นเนี่ยทำไมมันสั่นวะอุ้ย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  หลุดโอ้ปุ้ม ปุ้ม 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 เฮ้ย งับมือตัวเองโอ้ปุ้ม ฮ่าแกอยู่ฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยวิ่งกันลงไปโอ้โหสถานการณ์อากาศเมื่อกี้หมดอะไรวะ <coughs> แก อะไรยังไงวะ นี่น้อยแน่ โดนไป ปุ้ม นี่แกทำฉันแสบไปนัก ชิบ จัดการแกเองโอ้โอ้ โอ้ยฉันจะไม่จัดการแกฟิวเตะปูฟิวปูม เฮ้ยกำลังจะมาเลยฟิวเตรียมตัวไปเลยฟิวเอาเฮ้ยทำไมสามันบิดแบบนั้นวะเอาสาบิดเฉย ฟิว โหรีบหลบก่อนนะ วิ่ง โอ้บินไม่ตื่นไอ้มันเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ยโอ้ตกมาตลอดเลยเอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรโอ้โอ้ไม่ไม่พู ไอ้แกมันทำอะไรนี่ฮะไอ้ชีโอ้กลับลงไปแล้ว อะไรวะอะไรของมันเนี่ย ไหนเจอจะปีศาจไปแล้วเอ้ย ปีศาจลูกเจี๊ยบ ทำไมเป็นตาสีดำเนี่ย เฟี้ยวเฟี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย จะว่าโว้ยเลย อะไรเนี่ยโอ้ยโลกหมุนโอ้โหฉากกับหลัง โลกหมุนอุ้ย เดี๋ยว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 